ถ้าเราอยากจะมีไข่ดาวเค็มไว้ทานนานๆค่ะ จะทำให้เขาไม่เค็มเพิ่มค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีวิธีและเทคนิคง่ายๆมาฝากค่ะ
จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะสำหรับใครค่ะที่อยู่ทางใต้หรือไปเที่ยวทางใต้นะ ส่วนใหญ่แล้วไข่เค็มไชยามาฝากเพื่อนบ้านมาฝากเพื่อน หรือซื้อติดไม้ติดมือเพื่อนำมาทำทานเองนะ เขาก็จะมีเนาะวันที่ค่ะ ที่เขาจะบอกเนาะสามารถทำไข่ดาวได้ สามารถทำไข่ต้มได้เมื่อไหร่ค่ะ เขาจะมีกำหนดบอกเลยนะ ใครอยากจะมีไข่ดาวเค็มไว้ทานนานๆนะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีวิธีค่ะ วิธีก็ง่ายๆเองค่ะว่า ถ้าเราอยากจะมีไข่ดาวเค็มไว้ทานนานๆค่ะ ก็ให้เราล้างไอ้ส่วนของดินแกบที่ติดมากับไข่ตัวนี้นะ ออกให้หมดเลยค่ะ มันก็จะทำให้เป็นการรักษาคุณภาพของไข่ดาวเค็มไว้ได้นะ จะทำให้เขาไม่เค็มเพิ่มค่ะ นี่เลยนะ ตัวนี้เลยเราล้างออกให้สะอาดเลยค่ะ แต่มันก็มีปัญหาอีกค่ะว่าเวลาล้างออกแล้วค่อนข้างที่จะล้างยาก แล้วก็ เปลืองน้ำมากเลยค่ะ วันนี้ก็มีวิธีและเทคนิคง่ายๆมาฝากค่ะ จะล้างเปลือกไข่ตัวนี้เนาะให้มันสะอาดหมดจด แล้วก็ประหยัดเวลาให้ขาวสะอาดหมดจดเลยค่ะ เพราะบางทีเราก็เบื่อไข่เค็มเนาะไข่ต้มแล้วเราอยากทานเป็นไข่ดาวเนาะนานๆค่ะ เวลาซื้อมาแล้วถ้าเกิดทานไม่ทันอย่างเงี้ย เก็บไว้นานๆยิ่งนานมันก็จะยิ่งทำให้ไข่ที่เรานะเก็บไว้ทั้งเปลือกแบบนี้ค่ะ มันจะให้ความเค็มไปเรื่อยๆนะ ตามอายุของเขาเลยค่ะ ให้เพื่อนเตรียมน้ำเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนเลยค่ะ นี่ค่ะ และมะนาวค่ะหรือก็จะใช้เป็นมะนาวเนาะที่เขาเปลือกเหลืองเนาะแบบนี้เลยค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ นี่เลยนะ ไม่มีมะนาวสามารถใช้น้ำต้มสายชูได้เลยค่ะ ใส่น้ำต้มสายชูประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนเนาะสองช้อนโต๊ะค่ะ เราก็คนค่ะ นี่ค่ะ บีบเลยค่ะ บีบน้ำมะนาวออกเลยนะ นี่เลยค่ะ บีบลงไปแล้วเราก็ นำไข่ของเราค่ะ ลงไปแช่เลยนะ วันนี้ค่ะอุ๋ยซื้อมาอุ๋ยก็เลยคิดว่าอุ๋ยจะ ล้างค่ะ เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นไข่ดาวนะ ได้นานๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะทำดาว ครั้งเดียวเลยมันก็เนาะทานไม่ทันค่ะ แช่ไว้ค่ะ ให้แช่ไว้ ยี่สิบ นาที หลังจากที่อุ๋ยแช่มาได้ประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ ให้เพื่อนสังเกตเห็นไหมคะว่าเปลือกเขาจะหลุดออกเลย เราไม่ต้องแทบไม่ต้องล้างเลยนะ สังเกตดูค่ะ เห็นไหมนี่เลย การที่อุ๋ยใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็มะนาวนะ ไอ้ส่วนของมะนาวจะเป็นตัวช่วยกัดพวกเศษโคลนเนาะ ให้เขาหลุดออกง่ายค่ะ ส่วนเกลือนะจะเป็นการคุมคุณภาพของไข่เค็มของเราค่ะ ให้ยังคงคุณภาพเดิมเลยนะ นี่เลย ง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะแช่ต่ออีกสัก ห้า นาทีเนาะ ก็จะครบเวลา ถามว่าสามารถนำมาล้างได้แล้วหรือยัง สามารถล้างได้แล้วเลยค่ะ นี่เลยเนาะ สิบห้า นาทีก็หลุดง่ายเลย เห็นไหม นี่เลย นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ล้างออกง่ายมาก เขาจะหลุดง่ายมาก นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างไปแล้วเนาะ เราก็มาล้างอีกหนึ่งน้ำเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือถูหน่อยค่ะ อันนี้นะ เราก็จะได้ไข่ค่ะ ที่สะอาดหมดจดและที่สำคัญค่ะ ยังคงคุณภาพ และรสชาติที่อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้ไข่เค็มเนาะ ที่เปลือกสะอาดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บรักษาค่ะ สามารถเก็บไข่ดาวเค็มไว้ทานได้เป็นเดือนเลยค่ะ สำหรับนะ ใครมีเนาะ ช่องแช่ไข่ค่ะ ในตู้เย็นมีอยู่แล้วนะ เนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็ให้เพื่อนนะทำการเนาะ เช็ดเขาค่ะ ให้แห้งหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเนี่ย เวลาใส่นะ ให้เพื่อนค่ะ ใส่ฝั่งที่เป็นหัวปลายแหลมนะ หัวแหลมไม่ใช่หัวมนนะ ให้เพื่อนสังเกตดูค่ะ มันจะเป็นหัวแหลมและหัวมนนะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมว่า ให้เพื่อนๆค่ะ ใช้ส่วนของหัวแหลมนะ วางลงไปค่ะ แบบนี้เลย มันจะทำให้ไข่แดงเขาลอยตัวขึ้นอยู่ตรงกลางนะ ไม่ติดเปลือกค่ะ เช็ดให้เขาแห้งสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ ความมาแบบนี้เลย ท้ายคลิปค่ะ หวีมีวิธีการทอดไข่ดาวเค็มมาฝากด้วยค่ะ ให้เรานะตั้งกระทะค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟนะ รอให้กระทะร้อนก่อนนะ ต้องให้กระทะร้อนจัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานะทำการค่ะ แยกไข่แดงและไข่ ขาวออกจากกันค่ะ เห็นไหมว่าทำไมถึงให้เป็นไข่ดาวนะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ไข่แดงเขาจะนิ่มๆนะนี่เลย เมื่อกระทะของเรานะร้อนแล้วค่ะ ให้เราใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ตอนนี้อุ๋ยจะใช้เป็นไฟแรงนะ ตอนนี้อุ๋ยก็จะหรี่ค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ให้หรี่เป็นไฟกลางค่ะ เราต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ แล้วเราก็ใส่ไข่ขาวลงไปเลยค่ะ และตามด้วยไข่แดงค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำมันเนาะ ราดไข่แดงสักเล็กน้อยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ เราชอบความกรอบขนาดไหนนะ เราก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทำด้วยวิธีนี้รับรองค่ะ ไม่อมน้ำมันแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ